เนื้อหาในคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่กลุ่มคณะนักเดินทางของนายพรานเสือ พวกเขาได้ฝ่าฟัน อุปสรรคอันตรายต่างๆในเมืองโบราณแห่งนั้นมาได้แล้ว เหล่านักเดินทางล่าสมบัติ ซึ่งในตอนนี้พวกเขาเหลือกันแค่เพียงสามคนเท่านั้น คือ นายวิเลิศผู้ว่าจ้าง และเขาก็เป็นนักสำรวจด้วย และเขาก็เป็นผู้ว่าจ้างเพียงคนเดียวที่ยังเหลือรอดชีวิตอยู่ ในตอนนี้ และอีกสองคนคือ นายพรานเสือ ซึ่งเขาเป็นคนนำทางในครั้งนี้ และไอ้ขาม หนุ่มน้อยลูกหาบที่ยังเหลือชีวิตรอดอยู่ เพียงคนเดียวเช่นกัน และในตอนนี้พวกเขาทั้งสามคน ได้เดินลึกเข้าไปภายใน มหาวิหาร กลางเมืองโบราณ แห่งนั้น ซึ่งในตำนานได้กล่าวกันไว้ว่า มีขุมสมบัติชุกซ่อนอยู่ ด้านล่าง ในห้องใต้ดิน ของมหาวิหาร ในเมืองโบราณแห่งนี้ ภายด้านในของวิหารนั้น มันมืดสนิท มีเพียงแค่ แสงไฟ จากคบเพลิง ที่พวกเขาใช้จุด ขึ้นส่อง อยู่ในตอนนี้ทำให้พวกเขาสามารถที่จะมองเห็นได้ พอประมาณหนึ่ง ข้างในของวิหารนั้น พวกเขาได้เห็น เสาหินที่สูงใหญ่ ถูกแกะสลักลวดลาย ไว้อย่างสวยสด งดงาม รอบๆ โถงใหญ่ ในวิหารแห่งนี้ เต็มไปด้วยรูปปั้น ของนักรบหินโบราณ ที่ถูกแกะสลักไว้ ยืนเรียงรายกันอยู่ เหมือนดั่งกองทัพที่พร้อมจะปกป้อง สถานที่แห่งนี้ ดูนี่สิ มันมีทางเดิน ลงไปด้านล่าง นายวิเลิศได้เอ่ยขึ้นมาอย่างดีใจ พร้อมกับที่เขาก็ได้ชี้นิ้วไปยังตรงบันไดหิน ที่ทอดตัวยาว ลงไปชั้นใต้ดิน พวกเขาจึงได้ค่อยๆ พากันก้าวเดิน ลงไปกันอย่างช้าๆ ด้วยความระมัดระวังภัย บรรยากาศของข้างในนั้น มันทั้งเย็นเยือกและเงียบสนิท ไร้วี่แวว ของเสียง สิ่งที่มีชีวิตใดๆ ได้ดัง เล็ดรอดออกมา มีแค่เพียงเสียงของลมหายใจ ของพวกเขาในแต่ละคนเท่านั้นที่มันดังสะท้อนอยู่ในความเงียบไอ้ขามหนุ่มน้อยเป็นคนถือครบไฟ เดินนำทางในขณะที่พรานเสือ มือของเขานั้นจับปืนไว้แน่นเพื่อเกิดเหตุที่ไม่ได้คาดฝัน จะได้เตรียมตัวทัน และในทันทีที่พวกเขาได้เดินลงมาจนถึง ข้างใน ของห้องใต้ดินและมันก็ต้องทำให้พวกเขานั้นต้องตกตะลึงจนเบ้าตาแทบจะหลุดออกจากเบ้าเพราะสิ่งที่อยู่ต่อหน้าของพวกเขานั้นในตอนนี้มันคือกองมหาสมบัติอันมหาศาลที่ได้ถูกกองอยู่ ในห้องใต้ดินแห่งนี้จนแทบจะล้นห้อง พวกเขาทั้งสามคนนั้นในตอนนี้ดวงตาได้แต่จ้องมองตรงไปที่กองสมบัติกองโตเหล่านั้นด้วยความดีอกดีใจ สมบัติเหล่านั้นพวกเขาทั้งสามคน คงไม่มีทางที่จะเอากลับไปหมดได้อย่างแน่นอนเพราะมันมีเยอะแยะมากมายเกินกว่าที่จะบรรยายได้ มีทั้งทองอัญมณีเพชรนิลจินดาและเครื่องประดับอื่นๆอีกมากมายวางอยู่เต็มไปหมด เราทำได้แล้วนี่แหละขุมสมบัติที่เราตามหานายวิเลิศได้พูดขึ้นด้วยดวงตาที่เป็นประกายและด้วยความดีใจจากนั้นเขาจึงรีบก้าวเดินเข้าไปตรงกองสมบัติเหล่านั้น เมื่อนายวิเลิศได้เดินเข้าไปถึง กองสมบัติกองนั้นเขาจึงรีบใช้มือของเขาโกยสมบัติเหล่านั้นขึ้นมาเชยชม ด้วยความดีอกดีใจ เป็นล้นพ้นรวยแล้วโวยนายวิเลิศเขาได้ร้องตะโกนขึ้น อย่างสุขใจแต่ทว่าในทันใดนั้นเองแผ่นพื้นวิหารของเมืองโบราณที่พวกเขาได้ยืนอยู่ในตอนนี้ก็ได้เกิดสั่นสะเทือนขึ้นมาทันทีเสียงตกกระแทกของหิน ดังขึ้นมาจากรอบๆด้าน และพร้อมๆกันนั้น รูปปั้นของนักรบหินโบราณเก่าแก่ ที่พวกมัน ได้ยืนเรียงรายกันอยู่เป็นแถวนั้น พวกมันก็ได้เริ่มค่อยๆขยับตัวขึ้นมาทีละนิดทีละนิดพร้อมๆกัน และพวกมันก็ได้เริ่มเปิดดวงตาของพวกมันขึ้นมา พร้อมกับแววตาสีแดงเรืองรองคล้ายกับดวงตาของพวกปีศาจที่หลุดออกมาจากขุมนรกแห่งความเครียดแค้นและพวกมันก็ได้หันมองจ้องมาเป็นทางเดียวกันมายังที่กลุ่มของพวกนายพรานเสือด้วยแววตาที่ดูดุดันแบบไม่เกรงใจใครเหล่ารูปปั้นพวกนั้นมันฟื้นขึ้นมาได้ เสียงร้องของไอ้ขามมันได้ดังขึ้นมาด้วยเสียงที่ดูสั่นเครือ และในทันใดนั้นเอง รูปปั้นนักรบหิน โบราณเหล่านั้นพวกมันก็ได้เริ่มเดินเคลื่อนที่ออกมาจากจุดที่พวกมันได้ยืนอยู่เสียงของเกราะหิน ได้ดังกระทบกันเสียงดังสนั่นและพวกมันก็ได้เดินพุ่งตรงมายังกลุ่มของพรานเสือโดยทันทีพรานเสือเขาจึงได้ตัดสินใจ ใช้ปืนของเขายิงเข้าใส่กลุ่มของพวกรูปปั้น นักรบหินโบราณเหล่านั้นแต่ทว่ากระสุนลูกปืนของพรานเสือนั้นก็กลับได้ไร้ผล เช่นเดิมรูปปั้นหิน นักรบโบราณพวกนั้น พวกมันไม่ได้รับผลกระทบ อันใดหรือเสียหายใดๆเลย แม้แต่น้อยนิดพวกมัน ยังเดินหน้าเข้ามาหาพวกของเขาอยู่หนีไปทางนั้นเสียงของนายวิเลิศได้ร้องตะโกนขึ้นและชี้นิ้วมือของเขาไปยังประตูบานหนึ่ง ที่อยู่อีกฝั่งของห้องโถงใหญ่ในห้องใต้ดินแห่งนั้นเมื่อทุกคน ได้ยิน และได้เห็นเช่นนั้นทุกคนต่างก็ได้รีบวิ่งไปทางด้านประตูแห่งนั้นทันทีแต่ทว่าไอ้ขามที่ตัวของมันในตอนนี้มันอยู่เป็นคนท้ายสุด ของกลุ่มและมันก็ได้วิ่งสะดุดล้มขึ้นอย่างกระทันหัน และในทันใดนั้นไอ้ขามมันก็ได้ถูกหนึ่งในรูปปั้นของนักรบหินโบราณเหล่านั้นคว้าจับขาของมันเอาไว้ได้ไอ้ขามมันได้พยายามที่จะดิ้นรนสุดแรง แต่แรงของเจ้ารูปปั้นหินตัวนั้นมันมีเยอะกว่าจึงทำให้ไอ้ขามดิ้นไม่หลุดจากมือของรูปปั้นนักรบหิน โบราณตัวนั้นไอ้ขามมันจึงได้ร้องขอความช่วยเหลือจากพรานเสือเสียงดังสนั่นช่วยด้วยน้าพรานช่วยฉันด้วยเสียงร้องของไอ้ขามที่มันได้ดังกึกก้อง ขึ้นมานั้น มันได้ทำให้พรานเสือ ต้องได้หยุดชะงัก และพรานเสือ เขาก็ได้หันตัว กลับมองมายังที่ไอ้ขาม ที่ในตอนนี้ ขาของมันนั้น ถูกจับอยู่โดย เจ้ารูปปั้น นักรบหินโบราณตัวหนึ่ง พรานเสือ เขาได้กัดฟันแน่น ก่อนที่เขาจะได้ตัดสินใจ เพื่อที่จะได้ลอง เสี่ยงดวงดูอีกครั้ง โดยที่เขาจะใช้ปืนของเขา ยิงไปที่เจ้ารูปปั้นหิน นักรบโบราณตัวนั้น และพรานเสือ เขาก็ได้ยกปืนขึ้นเล็ง ตรงไปยังที่ดวงตาของเจ้ารูปปั้นหิน นักรบโบราณ ตัวนั้น ตัวที่จับขาของไอ้ขามอยู่ แล้วเขาก็ได้ลั่นไกโดยทันที เสียงดัง เปรียง ลูกกระสุนปืน ได้พุ่งตรงเข้าไปยัง ที่ดวงตาของเจ้ารูปปั้นหิน นักรบโบราณ ตัวนั้น และทันใดนั้น ได้ผล เจ้ารูปปั้น นักรบหินโบราณ ตัวนั้น มันได้สะบัดหน้าหนี และมันก็ได้หยุดชะงักไปอยู่พักหนึ่ง พร้อมๆกับที่มันได้ส่งเสียงร้องคำราม ออกมาด้วยความโกรธแค้น เพราะในตอนนี้ดวงตาของมันนั้นเหลือแค่เพียง ข้างเดียว เพียงเท่านั้นจึงได้เปิดโอกาสให้ ไอ้ขาม มันได้สะบัดตัวออกมาได้อย่างหวุดหวิด และสุดท้าย ไอ้ขาม มันก็ได้วิ่งมาสมทบกับกลุ่มของพรานเสือ ได้สำเร็จและพวกเขาทั้งสามคน ก็ได้วิ่งออกมาจากห้องแห่งนั้นด้วยความทุรักทุเร หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือท่านใดมีความคิดเห็นประการใด ก็สามารถพิมพ์เข้ามาติเตือน แนะนำกันได้นะครับ หากชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ